สนับสนุนโดย ปุ๋ยไข่มุก ตราเรือใบไข่มุก กระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมพัฒนาที่ดิน มุ่งมั่นบรรเทาความเดือดร้อนให้กับเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า ด้วย สี่ โครงการหลัก โครงการ หนึ่ง ตำบล หนึ่ง กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ น้อมนำหลักเศรษฐกิจพอเพียง เป็นแนวทางส่งเสริมการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ สร้างเกษตรกรรมยั่งยืน โครงการแหล่งน้ำในไร่นานอกเขตชลประทานหรือบ่อจิ๋ว เพิ่มประสิทธิภาพกักเก็บน้ำ บรรเทาปัญหาการขาดแคลนน้ำในฤดูแล้ง โครงการ Zoning by AgriMap ปรับเปลี่ยนการผลิตสินค้าเกษตรในพื้นที่ไม่เหมาะสม ไปสู่การผลิตสินค้าชนิดใหม่ที่เหมาะสมสอดคล้องกับพื้นที่ ลดต้นทุน เพิ่มรายได้ และโครงการเกษตรอินทรีย์ พี จี เอส ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เตรียมความพร้อมกลุ่มเกษตรกรในระบบการผลิตเกษตรอินทรีย์แบบมีส่วนร่วม สู่การรับรองมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ พี จี เอส กรมพัฒนาที่ดิน ทีมดี ทีมพอดอ น้ำหนึ่งใจเดียวกันสู้ภัยโควิด สิบเก้า เวลาที่เราพูดถึงจังหวัดอ่างทองเนี่ยนะคะ หลายคนอาจจะนึกถึงไปไหว้พระไปกินอาหารอะไรอร่อยอร่อย
อืม
แต่คุณผู้ชมคะหนึ่งในเขาเรียกว่าวัตถุดิบที่สามารถปรุงอาหารได้อร่อยนี่ก็คือชะอมโพทอง
โอ้โฮ
ชะอมที่นี่ไม่ธรรมดานะคะ คุณผู้ชมเขาบอกว่าของแท้เนี่ยต้องมีน้ำเยอะ ต้องมีกลิ่นแรงนะคะไม่งั้นไม่ใช่ชะอมของโพทองแน่นอน
ค่ะ
และที่สำคัญนะคะ เกษตรกรที่นี่เขารวมกลุ่มกันปลูกชะอม แล้วชะอมของเขาสร้างรายได้เป็นหลักล้าน โอ้โห
โอ้โฮ
น่าสนใจ ไปตามชมเรื่องราวของพี่น้องเกษตรกรปลูกชะอมที่อ่างทองกันค่ะ
ค่ะ
ชาวบ้านผู้สูงอายุในพื้นที่ตำบลโพรังนก อำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทอง เริ่มจากการปลูกชะอมริมรั้วไว้รับประทานเอง ผลผลิตเริ่มมากขึ้น จึงมีแนวคิดสร้างอาชีพสร้างรายได้ เกิดเป็นกลุ่มแปลงใหญ่ชะอม ตำบลโพรังนก อำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทอง สมาชิกจำนวน เจ็ดสิบสอง ราย พื้นที่ปลูกจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบ ไร่ สร้างรายได้ต่อเดือนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อไร่ รวมกันผลิต รวมกันขาย สร้างรายได้มหาศาลให้กับคนในชุมชน ทำให้เกษตรกรมีรายได้ที่มั่นคง มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เราไปฟังความรู้สึกของเกษตรกรที่ได้เข้าร่วมโครงการระบบส่งเสริมเกษตรแบบแปลงใหญ่กันเลยค่ะ
คราวนี้พอมาเป็นแปลงใหญ่นะครับ เกษตรกรเราก็มาจัดการเป็นกลุ่ม เป็นกลุ่มชมแปลงใหญ่ก็ ทำให้ ราคาเกี่ยวกับเรื่อง การติดต่อหรือไปขายเนี่ยก็เกิดการดีขึ้นเราก็ได้ราคาจากเดิมทีเมื่อก่อนเนี่ยเราได้ราคาห้าบาทสิบบาทหรือหน้าหนาวทีเนี่ยแค่ยี่สิบห้า แต่ตอนนี้ ผลผลิตของเราหรือราคาของเราเนี่ยจากตอนนี้เราก็ได้กำสามสิบบาทหรือสี่สิบบาท หน้านี้นะครับ ก็ทำให้เกษตรกรเนี่ยรู้หรือเห็นความสำคัญของการที่เราจะตั้งกลุ่ม เป็นกลุ่มชมแปลงใหญ่นะครับเกษตรกรเราได้รวมกลุ่มมาเป็นกลุ่มชมแปลงใหญ่ก็ได้รับผลตอบรับจากทางเกษตรนะครับไม่ว่าจะเป็นทางเกษตรจังหวัดทางเกษตรอำเภอได้ให้ความสนใจและก็ให้เกี่ยวกับเรื่องงบประมาณนะครับงบประมาณหรือวิธีการจัดการของกลุ่มที่นำวิทยากรมาอบรมนะครับ
กรมส่งเสริมการเกษตรโดยสำนักงานเกษตรจังหวัดอ่างทอง คอยเป็นพี่เลี้ยง คอยให้คำแนะนำกลุ่มแปลงใหญ่ชะอม ในการพัฒนาเกษตรกรสมาชิกในโครงการ ระบบส่งเสริมเกษตรแบบแปลงใหญ่ เพื่อลดต้นทุนการผลิต และเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตอย่างเหมาะสม ให้ตรงต่อความต้องการของตลาด นอกจากนี้ยังมีหน่วยงานภาครัฐได้เข้ามาส่งเสริม ดูแลกลุ่มแปลงใหญ่ชะอม ตำบลโพรังนก เดินหน้าไปอย่างมีประสิทธิภาพ
ทางสำนักงานเกษตรจังหวัดอ่างทองนะครับมีการส่งเสริมให้มีการรวมกลุ่มกันระหว่างเกษตรกรผู้ปลูกชะอมรวมตัวในลักษณะของแปลงใหญ่นะครับ กลุ่มนี้ ได้ดำเนินการเมื่อปี หกสอง นะครับ จริงๆเกษตรกรก็มีพื้นฐานมาอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นในการส่งเสริมของเราเราก็มีการบูรณาการร่วมกันระหว่างหน่วยงานในกระทรวงเกษตรนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของกรมวิชาการเกษตรที่มาดูแลในเรื่องของ จี เอ พี ในเรื่องของสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดเข้ามาสนับสนุนในส่วนด้านอื่นๆนะครับ
สำนักงานเกษตรโพธิ์ทองเนี่ยก็ได้ดำเนินงานส่งเสริมให้เกษตรกรเนี่ยที่ปลูกชะอมนะครับรวมกลุ่มกันเพื่อที่จะให้เป็นชะอมแปลงใหญ่ของตำบลโพลังนกอำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองแล้วก็ผ่านการรับรองมาตรฐาน จี เอ พี นะครับปัจจุบันเนี่ยมีผู้ผ่านการรับรองมาตรฐานนะครับทั้งสิ้นเนี่ยประมาณห้ารายซึ่งในแผนการผลิตในปีต่อๆไปเนี่ยเราก็มีแผนที่จะส่งเสริมให้เกษตรกรนะครับผ่านการรับรองมาตรฐานเนี่ยอย่างน้อยปีละสิบราย ให้ครบกระบวนการภายในสามปีจนครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับหลังจากที่กลุ่มชะอมแปลงใหญ่ตำบลโพลังนกครับได้เข้าร่วมโครงการยกระดับแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่และเชื่อมโยงการตลาดครับก็ส่งผลให้กับกลุ่มนะครับในด้านการผลิตเนี่ยกลุ่มนะครับมีการสร้างอาคารรวบรวมผลผลิตแล้วก็จัดซื้อรถบรรทุกห้องเย็นครับแล้วก็อาคารสูบน้ำครับเพื่อที่จะนำน้ำนะครับมาใช้ให้กับแปลงใหญ่ครับในช่วงฤดูแล้งแล้วก็ในเรื่องของการแปรรูปผลผลิตนะครับก็จะมีการจัดซื้ออุปกรณ์ต่างๆนะครับที่มาช่วยในเรื่องของการผ่านการรับรองมาตรฐาน จี เอ็ม พี ในอนาคตซึ่งจะส่งผลต่อการนำผลผลิตที่ผ่าน จี เอ พี นะครับนำไปขายสู่ตลาดไทยส่งผลให้เกษตรกรนะครับมีรายได้เพิ่มมากขึ้นแล้วก็สามารถทำให้เศรษฐกิจของชุมชนเนี่ยพัฒนาไปได้อย่างยั่งยืนครับ
ในการพัฒนากลุ่มให้มีประสิทธิภาพที่ขาดไม่ได้เลยคือ การพัฒนากลุ่มอย่างไม่หยุดยั้ง ทั้งในเรื่องของคุณภาพการตลาด และคุณภาพชีวิตของเกษตรกรให้ดำเนินต่อไปอย่างมีความสุข
สำนักงานเกษตร ตอนนี้มีการยื่นเรื่องเพื่อขอเพิ่ม นะครับในเรื่องของการเพิ่มผลผลิต แล้วก็พัฒนาผลผลิตให้เป็น ผักปลอดสารนะครับเป็นที่รับรองของสังคมปัจจุบันซึ่งนิยมอยู่แล้วในเรื่องของการลดการใช้สารเคมีงานเรื่องสุขภาพเป็นหลัก เพราะฉะนั้นในเรื่องการตลาดนะตอนนี้ หลังจากที่เราไปเปิดตัวที่ตลาดไทยเนี่ย ตลาดไทยเป็นจุดศูนย์รวมผักที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ก็จะมีในส่วนของบริษัทบางบริษัทที่ส่งออกเข้ามาติดต่อเป็นประจำส่งญี่ปุ่นส่งเยอรมัน นะฮะอันนี้เป็นหลักๆตอนนี้เรามีลูกค้าที่สั่งเราแต่ไม่ได้ไปส่งโดยตรงนะฮะเอาไปส่งบริษัทอีกทีหนึ่งเพื่อไปตัดแต่งแล้วก็ส่งญี่ปุ่นทุกสัปดาห์นะฮะ ซึ่งในส่วนของตัวนี้พอเราเริ่มมี เขาเรียกว่ามี record ในเรื่องการส่งออกแล้วบริษัทอื่นก็เริ่มเข้ามาเพราะที่ตลาดไทยเขาค่อนข้างจะทำโปรไฟล์ให้เราดีของที่ผมไปจำหน่ายทุกวันนะตอนนี้ ทุกทุกชิ้นจะต้องติด คิว อาร์ Code เราซื้อไปเนี่ยเราสามารถสแกนได้ว่าผัก ชะอมกำนี้มาจากที่ไหนผลิตที่ไหนนะฮะทางทางด้านของตลาดไทยจะเป็นตัวการันตี
โอ้โฮ เห็นแบบนี้แล้วนี่ไม่ใช่อะไรนะคะ นอกจากที่รู้สึกว่ามีรายได้เข้ามาแล้วเนี่ยชะอมเนี่ยน่าทานมาก
อืม ค่ะ ใช่ ไข่เจียวชะอมนะยามเช้าคุณผู้ชม
อื้อฮือ
มีน้ำพริกกะปิหน่อยนะสุดยอดเลย
ท้องร้องแล้วค่ะ
นะ ดังนั้นรีบลารายการดีกว่าค่ะ ทั้งหมดนี้คือรายการคนไทยหัวใจเกษตรค่ะ ติดตามรับชมกันได้ทุกเช้าวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา ห้านาฬิกาทางช่อง เอ็ม คอท เอช ดี กดหมายเลข สามสิบ วันนี้หมดเวลาค่ะพบกับมวยพร้อมด้วยทีมงาน Farm Channel ทุกคนลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทะเลหนุนสูงขึ้น ห้า ช่วง นะครับแล้วก็จะมีความต้องการใช้น้ำมากในอีก สองถึงสาม เดือนข้างหน้าโดยเฉพาะเทศกาลสงกรานต์หรือแม้กระทั่งการเพาะปลูกพืชที่อาจจะเพิ่มมากขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราเตรียมการไม่ดีโดยเฉพาะยิ่งตอนนี้เองได้มีการระบายน้ำออกจากสี่เขื่อนหลักของลุ่มน้ำเจ้าพระยาเนี่ยเกือบสามร้อยล้านลูกบาศก์เมตรไปแล้ว แต่ว่าโชคดีที่ยังมีจากน้ำจากแม่น้ำลุ่มน้ำแม่กลองที่ส่งน้ำจัดสรรน้ำได้น้อยกว่าแผนเยอะ เพราะฉะนั้นหากว่าเรามีการเตรียมการที่ดี ภาวะน้ำเค็มที่ตอนนี้ที่ผ่านมาตั้งแต่หนึ่งพฤศจิกามาแล้วปั๊บเนี่ยมี น้ำมาตรฐานต่างๆเนี่ยยังอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานหมดนะครับซึ่งเป็นความร่วมมือที่ดีระหว่างการประปานครหลวงแล้วก็ทางกรมชลประทานวันนี้ท่านก็เลยให้มาติดตามผลการเตรียมการที่เป็นรูปธรรมว่าเมื่อไหร่จะใช้น้ำจากแม่กลอง เพื่อไม่ให้เกิดความ เข้าใจผิดกันระหว่างลุ่มน้ำแม่กลองกับคนของเจ้าพระยานะครับซึ่งวันนี้เองนะครับก็ได้รับการชี้แจงข้อมูลอย่างดีนะครับจากการประปานครหลวงถึงแผนระยะสั้นนะครับแล้วก็มีระบบการลดความสูญเสียของน้ำแล้วก็ที่สำคัญในแผนระยะยาวจะทำยังไงบ้างที่จะให้เสริมความมั่นคงของน้ำประปานะครับซึ่งอย่างไรก็ตามไม่ใช่น้ำประปาอย่างเดียวนะครับที่จะมาเลี้ยงคนในเขตกรุงเทพมหานครหรือว่าเจ้าพระยาฝั่งตะวันตกรวมถึงฝั่งตะวันออกด้วยแต่ภาคเกษตรวันนี้ก็ได้มีการประสานนะครับแล้วก็รับทราบข้อมูลจากสหกรณ์นะครับกล้วยไม้นะครับที่ได้มาเห็นความสำคัญของการจัดสรรน้ำซึ่งตรงนี้เองทางรองอธิบดีกรมชลประทานก็ให้คำยืนยันนะครับว่าปริมาณน้ำที่ส่งเข้ามาเนี่ยครับสามารถที่จะช่วย ลด การผลกระทบจากคุณภาพน้ำที่อาจจะน้ำเค็มแล้วก็มีน้ำเพียงพอ